สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะส่วนมินิเลขมีที่มาค่ะวิ่งให้เด่นสี่สามตัวสองสี่ห้าสองสี่สามสองสี่หกสองสี่สี่ สองตัวสี่ห้าห้าสี่สี่สามสามสี่สี่หกหกสี่สี่สี่ค่ะ ต่อมาไอ้ไข่ให้โชคค่ะรางวัลที่หนึ่งสามตัวหกสองแปดสองตัวหกสองสองแปดแปดหกค่ะ ต่อมา @หมิดค่ะสองตัวบนงวดที่ผ่านมาเข้าหกสามค่ะงวดนี้มีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดเฮงเฮงค่ะสองตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดเฮงเฮงค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดละเด่นค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้าหกค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสามค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวบนค่ะมีศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์สองหกศูนย์สองสามศูนย์แปดหกแปดหกศูนย์สองแปดหกแปดสองหกค่ะ ต่อมา @กลมค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมา @กลมค่ะสามตัวบนตรงโต๊ดมีหกเก้าสองสี่เก้าสองสี่เก้าหกห้าเก้าหกหกเก้าสามสี่เก้าห้าค่ะ ต่อมาแอดเนพารวยค่ะสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสองตัวห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดบนดินแผ่นฟ้าค่ะให้เด่นสามเด่นสี่เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้าเด่นศูนย์ค่ะ ต่อมามหาโชคค่ะสามตัวโต๊ะเต็งสามศูนย์แปดหกศูนย์แปดสามศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองหนึ่งค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นสามสองตัวล่างสามเจ็ดสามแปดค่ะ ต่อมาอาจารย์โอค่ะเลขวิ่งล่างเข้ามาแปดงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งและสองค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นสองเด่นเจ็ดเด่นเก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์โอค่ะสองตัวล่างมีศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสองห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ มาฝันเป็นจริงค่ะรางวัลที่หนึ่งสามตัวเจ็ดห้าเก้าสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าห้าค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงเลขท้ายสองตัวค่ะมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ